สวัสดีจ้านักเรียนม.1 นะคะ ก็ วันนี้นะคะครูขออนุญาตสอนลูกผ่านคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นบทสุดท้ายนะคะของ ภาคเรียนที่2นะคะในวิชาเพิ่มเติมนะคะเป็นเรื่องของการประยุกต์นะคะเกี่ยวกับตัวเลขนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น3เรื่องนะคะก็จะมี3เรื่อง1คือพาลินโดรม2ลำดับฟิโบนัชชีแล้วก็3ก็คือข่ายงานวันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องพาลินโดรมนะคะให้นักเรียนบันทึกแล้วก็เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดท้ายนี้นะคะ พาลินโดรม นะคะก็จะเขียนแบบนี้นะคะชื่อมันดูน่ากลัวหน่อยเนาะเหมือนดาวซินโดรมอะไรแบบนี้นะคะจริงๆไม่ยากเลยนะคะพาลินโดรมนะคะคืออะไรพาลินโดรมคือคำ หรือ วลี ที่เขียนย้อนกลับ ที่เขียนย้อนกลับแล้วยังเป็นคำเดิม แล้วยังเป็นคำเดิม นะคะเช่นถ้าในทางภาษาไทยก็อย่างเช่นยอยักษ์สระอายอยักษ์ซึ่งเราจะอ่านว่ายายใช่ไหมคะถ้าเราอ่านย้อนกลับก็เป็นยอยักษ์สระอายอยักษ์เหมือนเดิมแบบนี้เรียกว่าเป็นคำที่เป็นพาลินโดรมหรือ นานนอหนูสระอานอหนูพออ่านย้อนกลับก็เป็นนอหนูสระอานอหนูนะคะมันก็ยังคงเป็นคำว่านานหรือคำนี้ให้นักเรียนชั้นม.1 เลยค่ะ กากนะคะกากกอไก่สระอากอไก่นะคะก็ ย้อนกลับก็ยังคงเป็นคำว่ากากหรือภาษาอังกฤษนะคะก็อย่างเช่นคำว่า dad d a d ย้อนกลับก็ยังเป็น d a d หรือ mom ที่แปลว่าแม่นะคะหรือยาวหน่อยก็ มาดาม M A D A M พอย้อนกลับก็เป็น M A D A M ก็ยังคงเป็นคำว่ามาดามเหมือนกันนะคะแล้วก็ในทางคณิตศาสตร์นะคะ ลองคาดเดาดูซิถ้าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็อย่างเช่นยายนานกากถ้าทางคณิตศาสตร์ มันก็ต้องเป็นจำนวนถูกไหมคะมันต้องเป็นจำนวนแบบไหน ในทางคณิตศาสตร์นะคะจำนวนที่เป็นพาลินโดรม นะคะคือ จำนวนที่เขียนย้อนกลับ ที่เขียนย้อนกลับ นะคะแล้ว เป็นจำนวนเดิม เป็นจำนวนเดิมนะคะเช่นถ้ามี1หลักนะคะเลขที่มี1หลักทุกตัวเป็นพาลินโดรมหมดเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ0ไม่เกี่ยวนะคะแค่เลขโดด9ตัวนี้นะคะก็คือ1ถึง9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถือว่าเป็นพาลินโดรมที่มี1หลักนะคะจะมี9ตัวนะหรือถ้า2หลักเลข2หลักเลขแรกก็จะเป็นเลข10ถูกไหมคะ1 0แต่พอเขียนย้อนกลับกลายเป็น0 1มันไม่ใช่จำนวนเดิมถูกไหมคะเลขต่อไปก็จะเป็น11 1 1ย้อนกลับก็ยังคงเป็น1 1เพราะฉะนั้นเลขแรกที่เป็น2หลักก็คือเลข11นะคะแสดงว่าเลขต่อไปคือ1 2พอย้อนกลับเป็น2 1ไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นเลขต่อไปที่จะเป็นพาลินโดรมที่เป็น2หลักนะคะก็คือจะเป็น2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8แล้วก็99ก็จะมี9ตัวเช่นเดียวกันนะคะ อันเนี้ยคือพาลินโดรมที่มี1หลัก2หลักแล้วถ้า3หลักถ้า3หลักเราก็ต้องนึกแล้วว่าเลขอะไรที่เป็น3หลักแล้วก็เขียนย้อนกลับเป็นเลขเดิม เลขที่มี3หลักเลขแรกก็คือ100ถูกต้องไหมคะ100 100 100ก็คือ100แต่พอย้อนกลับแล้วก็เป็น001ซึ่งไม่ใช่พาลินโดรมเพราะฉะนั้นเลขที่ต่อไปก็จะเป็น101 101ย้อนกลับก็ยังคงเป็น101แสดงว่าเลขแรกก็คือ101ใช่ไหมคะแล้วเลขต่อไป เป็นอะไร ไหนลองนึกในใจดูซิว่าเลขพาลินโดรมที่มี3หลัก3 3 3 7 2 7 5 1 5นะคะมีอยู่เยอะเลยนะคะแต่ว่าเราจะเขียนให้ครบทุกจำนวนถ้าเรามานั่งบอกทีละตัวทีละตัวแบบนี้เราอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะเมื่อกี้เลขเนี้ยเราพูดหรือยังนะหรือเลขไหนที่เรายังไม่พูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพาลินโดรมที่มี3หลักเนี่ยเราสามารถเขียนอย่างเป็นระบบได้โดยที่ว่าในข้อสอบมีแน่ครูถามแน่ว่าพาลินโดรมที่มี3หลักมีกี่ตัวเพราะฉะนั้นถ้าลูกมานั่งนับ101 303 777 999 919 191ไม่รู้เมื่อไหร่จะครบเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราจะหาว่าพาลินโดรมที่มี3หลักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราจำเป็นต้องเขียนอย่างมีระบบซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าพาลินโดรมเนี่ยมันต้องเป็นเลขที่เขียนย้อนกลับและยังเป็นเลขเดิมถูกไหมถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามี3หลักเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนตัวกลางตัวข้างยังเหมือนเดิมถ้าจะเปลี่ยนตัวข้างตัวกลางยังเหมือนเดิมหมายความว่าไงที่ครูพูด ถ้าครูให้แถวแรกก็คือเป็นแนวนอนไปนะครูยังคงให้ตัวกลางเป็นเลข0ครูเปลี่ยนตัวข้างจาก1ครูรันให้เป็น2 0 1แบบเนี้ยไม่ได้ถูกไหมคะเพราะมันจะไม่เป็นพาลินโดรมเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนตัวข้างต้องเปลี่ยนทั้งหน้าแล้วก็หลังก็จะเป็น202 303 404 505 606 707 808แล้วก็909เราก็จะได้พาลินโดรมที่มี3หลักที่ตัวข้างเป็น1ถึง9จนครบแต่ตัวตรงกลางยังเป็น0นะคะเพราะงั้นแต่ว่าเรายังไม่ครบเลยเนาะตัวตรงกลางยังเป็น0อยู่เพราะงั้นบรรทัดต่อไปเราจะเปลี่ยนตัวตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้น101ก็เปลี่ยนตัวกลางจาก0ก็เพิ่มไป1ก็เป็น1 1 1 2 1 2 3 1 3 4 1 4 5 1 5 6 1 6 7 1 7 8 1 8แล้วก็9 1 9เราก็จะได้มาอีก1บรรทัดบรรทัดละกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่9ตัวเรามาได้แล้ว18ตัวแต่ยังไม่ครบเพราะตัวตรงกลางยังมีแค่0กับ1เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องสร้าง บรรทัดต่อไปโดยที่ตัวข้างหน้ายังคงเป็น1กับ1ถูกไหมคะตัวตรงกลางก็0 1แล้วก็เปลี่ยนเป็น2แล้วก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบตัวสุดท้ายนะคะ1 2 1 2 2 2 3 2 3 4 2 4 5 2 5 6 2 6ถ้าใครเข้าใจแล้วหนูสามารถไปก่อนได้เลยไม่ต้องรอครู8 2 8 9 2 9แน่นอนบรรทัดต่อไปก็ต้องเป็น1 3 1 1 4 1 1 5 1 1 6 1 1 7 1 1 8 1 1 9 1 1 10 1มีไหมไม่มีนะจ๊ะมันเป็น10หลักไปแล้ว มันเป็น4หลักไปแล้วต่อมา2 3 2 2 4 2 2 5 2 2 6 2 2 7 2ครูเขียนแบบเร็วๆแล้วนะ ดูจะเขียนเป็นแนวนอนก่อนก็ได้หรือลงมาเป็นแนวตั้งก็ได้แล้วแต่ถนัดครูเปลี่ยนอีก3 3 3 4 3 4 5 3 5 6 3 6 7 3 7 8 3 8แล้วก็9 3 9อ้าวยังไม่จบนี่ถึงครึ่งยังเนี่ย ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น3เริ่มสับสนละ3 4 3 4 4 4 5 4 3 6 4 3 7ไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว มั่วแล้วครูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุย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  ทุยทุยทุยอันนี้ลบ มันจะเป็นพาลินโดรมได้ไงเนี่ยเนี่ยต้องเป็น5 4 5 6 4 6 7 4 7 8 4 8 9 4 9 เริ่มเอียงแล้วเนาะของครูเบี้ยวแล้วเริ่มเบี้ยวแล้ว ต่อมาก็จะเป็น3 5 3แล้วก็4 5 4 5 5 5 6 5 6 7 5 7 8 5 8 9 5 9อันนี้ก็จะเป็น3 6 3 4 6 4 5 6 5 6 6 6 7 6 7 8 6 8แล้วก็9 6 9ครูเขียนไม่ค่อยเรียงลูกเรียงให้สวยนะ ต่อมาต่อไปก็จะเป็นแถวของตรงกลางเป็น7ใช่ไหมคะก็จะเป็น3 7 3 4 7 4 5 7 5 6 7 6 7 7 7 8 7 8แล้วก็9 7 9อาจจะจบแล้วอีก2บรรทัด ต่อมาก็จะเป็น3 8 3 4 8 4 5 8 5 6 8 6 7 8 7 8 8 8แล้วก็9 8 9และบรรทัดสุดท้ายนะคะก็จะเป็น3 9 3 4 9 4 5 9 5 6 9 6 7 9 7 8อะไรเขียนผิด8 9 8และ9 9 9เราก็จะได้แต่ละแถวมีอยู่9จำนวนแล้วมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แถวแถวละ9ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีทั้งหมดกี่จำนวน ตอบเร็ว90จำนวน เก่งมากถูกใช่ไหมคิดตามปะเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างของพาลินโดรมครูทำให้ดูแค่3หลักเพราะฉะนั้นถ้า4หลักล่ะถ้า4หลักก็อย่างเช่น1 0 0 1 3 3 3 3 7 8 8 7เพราะฉะนั้น2ตัวกลางต้องเหมือนกัน2ตัวข้างต้องเหมือนกันนั่นคือพาลินโดรมที่มี4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก มีทั้งหมดมากมายนะคะแล้วแต่ว่าลูกก็ต้องบอกให้ได้นะคะว่าอันไหนเป็นพาลินโดรมอันไหนถึงไม่เป็นพาลินโดรมนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องบอกครูให้ได้เนาะในข้อสอบอะนะจริงๆเรื่องนี้มันไม่ยากเลยนะคะแต่จะฟังเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้การสร้างพาลินโดรมนะคะเราสามารถสร้างพาลินโดรมได้ด้วยนะจากจำนวนที่กำหนดให้สร้างยังไงเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวสร้างพาลินโดรมเป็นก็เสร็จแล้วคาบนี้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูในอัลบั้มด้วยนะจ๊ะ การสร้าง พาลินโดรม นี่ นะคะ ดูตัวอย่างเลยนะ การสร้างพาลินโดรมจริงๆมันมีวิธีการอยู่ แต่ขี้เกียจให้เขียนแล้วเพราะว่ามันจะเยอะนะคะ มันจะบอกว่าเอาวันนั้นมาบวกอันนี้แล้วทำขั้นต่อไป เดี๋ยวเราดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะ จะได้เร็วๆ จะได้รู้ไม่ต้องมานั่นอยู่อธิบายพร้อมตัวอย่างไปเลย ตัวอย่างจงสร้าง พาลิน โดรม จาก จำนวน ต่อไปนี้ มาดูสร้างยังไง ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก3ตัวอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกทำแบบฝึกหัดเองนะ ข้อที่1ให้สร้างพาลินโดรมจาก14นะคะ วิธีการนะลูก เราจะเป็นครั้งนะคะ บางทีมันก็ครั้งที่1ได้เลย หมายความว่าไง อย่างเช่น ครั้งที่1ให้เอา14เนี่ย14จากตัวนะ มาบวกกับตัวย้อนกลับของ14 14 ตัวย้อนกลับของ14ก็คือ41แล้วก็บวกกันก็จะได้เป็น55ซึ่ง55เราเช็คดูซิว่า55เป็นพาลินโดรมไหม55เขียนย้อนกลับก็ยังคงเป็น55เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยเราได้พาลินโดรมที่สร้างจาก14เสร็จแล้วก็ตอบได้เลยคือ55นะคะ เห็นไหมเร็วไหม ต่อมาตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2 95บางทีมันไม่ได้ออกแค่ครั้งเดียวนะ บางทีก็โชคดีครั้งเดียวก็ได้พาลินโดรมเลย บางทีก็ไม่ได้ แล้วทำยังไงเสียงเช่นข้อนี้นะคะ 95 จากโจทย์เอามาบวกกับตัวย้อนกลับคือ59 95บวก59บวกตึกตอกตึกตอกตึกตอกครูบวกให้เรียบร้อยแล้วได้154 154เขียนย้อนกลับได้451ซึ่ง ไม่ เป็น พา ลิน โดรม พอมันไม่เป็นพาลินโดรมทำยังไงต่อก็ต้องไปครั้งที่2ซึ่งครั้งที่2ก็คือเอาผลบวกจากครั้งที่1ลูกมาทำเช่นเดียวกัน154บวกกับตัวย้อนกลับก็451 154บวก451ได้605 605ย้อนกลับกลายเป็น506ไม่เป็นพาลินโดรม พอไม่เป็นพาลินโดรมก็ต้องมีครั้งที่3เราก็จะทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เป็นพาลินโดรมอ่ะลูกอย่าบวกผิดเพราะถ้าผิดแล้วผิดเลยนู่นบางทีเด็กบางคนบวกกันเป็น20รอบก็ไม่ได้สรุปคือบวกเลขผิดตั้งแต่ครั้งที่2อ่ะ นะคะ605ก็มาบวกกับตัวย้อนกลับคือ506บวกกันแล้วก็จะได้ 1111 1111 ซึ่งเป็นพาลินโดรม เราก็จบเท่านี้เลย ในข้อสอบเราก็ตอบเลยว่า 1111 นะคะ เป็นพาลินโดรมที่สร้างจาก 95 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ทำถึง 3 รอบ 3 ครั้งนะคะมาดูที่มันทำเยอะกว่านี้อีกข้อเดียวและข้อสุดท้ายแล้วก็เราก็จบพาลินโดรมที่พาลินโดรมมีเท่านี้จริงๆนะ ต่อมาก็จะเป็น 97 ครั้งที่ 1 เราก็เอา 97 บวกกับ 79 ลูกก็จะได้เป็น 176 อันนี้ครูบวกให้นะครูบวกให้ทำไมถึงได้เป็น 176 ก็ลองไปบวกดูนะเครื่องคิดเลขทดเลยอนุญาตให้ใช้เลย ก็จะได้เป็น 176 แต่ในข้อสอบครูไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขนะลูกต้องบวกเลขเองนะคะ ไม่เกินความสามารถของเด็กม.1 อยู่แล้วบวกเลขธรรมดาหรอกไม่มีจำนวนลบเลยเป็นจำนวนบวกหมดเลย97บวก79ได้176จากนั้นหนูก็เอา176ไปบวกกับ671นะคะก็จะได้847ไม่เป็น นะคะพาลินโดรม ก็ต้องมีครั้งที่3เรามาดูซิข้อนี้ให้ทายว่ามันจะไปออกที่เลขอะไรครั้งที่เท่าไหร่847บวก748ก็จะได้เป็น1595ก็ยังคงไม่เป็นพาลินโดรม ถ้ายังไม่เป็นพาลินโดรมหนูก็ต้องบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยอาจจะครั้งที่100ก็ได้นะไปด้วยกันนะ15อะไรนะ1595ก็ต้องบวกกับ5951ก็คือบวกกับตัวย้อนกลับ ก็จะได้เป็น7546อันนี้ครูบวกมาก่อนแล้วนะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปลองบวกกันเอง ก็ยังคงไม่เป็นพาลินโดรมเด้อ7546ย้อนกลับเป็น6457ไม่ใช่เอ้าครั้งที่5สปอยให้ว่าหลายรอบมาก7546บวก6457นะคะก็จะได้เป็น14003เขียนย้อนกลับเป็น30041ก็ยังไม่เป็นพาลินโดรม คิดตามด้วยนะ อ้าวแล้วก็ข้อครั้งที่6ครั้งที่6ก็จะเป็น14003บวกกับ30041 ได้เท่าไหร่อ่ะ ก็จะได้เป็น 44044 เป็นยัง เย้ เป็นแล้ว เป็นพาลินโดรมแล้ว ได้สักทีถึง 6 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 6 นะคะ เป็นพาลินโดรม เนี่ย ก็ตอบเลยว่าพาลินโดรมที่สร้างจาก 97 ก็คือ 44044 นั่นเองนะคะ นี่คือการสร้างพาลินโดรม โอเคไหมนะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวหลังเนี่ยเสร็จคลิปนี้นะคะ ให้ลูกทำแบบฝึกหัดนะคะ 3 ข้อเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มเลย แบบฝึกหัดจงสร้างพาลินโดรมจากจำนวนต่อไปนี้ คลิปนี้ก็ประมาณแค่ 20 นาทีนะลูก แล้วก็ลูกก็จะเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะ ให้ทำให้เสร็จนะ อย่าให้ครูหวังเวิร์ดเด้อ ง่ายมาก 31 บวก 13 นะคะ ข้อที่ 2 71 แล้วก็ข้อที่ 3 56 3 ข้อให้สร้างพาลินโดรมตามวิธีที่ครูทำให้ดูตะกี้เลยนะคะ เสร็จแล้วส่งมาในกลุ่มนะ โอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้ก็เอาเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับลำดับฟีโบนัชชี น่ากลัวไหม ง่ายกว่านี้อีกจะบอกให้ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ 20 วินาทีพอดี เอ้ย 20 นาทีพอดีนะคะ ก็ทำให้เสร็จนะลูก บาย